สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาแก้ตัวกับแพ็ค หกพัน นะครับผม มันก็คือแพ็ค สี่พัน กับ สองพัน นั่นเองครับผม แต่รอบนี้ เรามาแก้มือกันอีกครั้งนะครับ จากรหัสน้องรักออโต้นั่นเองครับผม ก็คือแพ็ค Diamond กับแพ็คแพลตินัมนั่นเองนะครับผม รอบนี้ผมจะไม่ละอ่าสาธิตได้กันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมว่าแพ็ค สี่พัน กับ สองพัน มีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นผมจะซื้อไปทีเดียวเลยเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าจะค่อยๆเปิดนะนะครับ เริ่มจากแพ็ค สี่พัน ก่อนเลยกันครับผม ลิ้นอาจจะเปรี้ยๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าลิ้นแข็ง <laughs> สองพัน ต่อเลยครับผม อ่าเรียบร้อยครับผม นะครับ และเราก็ไปรับของเลยครับผม เราจะเริ่มเปิดจากแพ็ค สองพัน ก่อนนะครับ ไป ซึบ นะครับ เงินเดี๋ยวเรา คำนวณอ่าเดี๋ยวผมกดรับเงินที่ที่หลังแล้วกันนะครับ เออผมกดรับกดรับเงินที่หลังกันจำไว้ว่าเงินเรามีแค่นี้นะนะครับผม เปิดการ์ด อ่าอ๋อเจ็ดได้ไหมมามีแค่สามใบโอเคถ้างั้นก็สบายครับผม เปิดใบแรกทิ้งไปก่อนครับผม ทิ้งไปยี่สิบสี่ อี พี ครับผม เพราะว่า frame rate drop ครับผม อุ้ยไฟใหญ่ด้วยเหรอ ไฟใหญ่ว่ะเดนมาร์กเอ้าฮอยลุน ละมุดฮอยลุนครับผม เอาว่า ละมุดฮอยลุนว่าแสนแสนหกครับผม เอ้ยเปิดหัวมาสวยนะ ละมุดฮอยลุนครับผม โอ้โห แล้ว frame rate drop จัดเลย นะฮะโอ้โห ละมุดฮอยลุน ออกมาเสยครับผม ออกมาเสยออกมาเสย มากันต่อที่ใบที่สองครับผมเป็นหกถึงเอ้ยเป็นเจ็ดถึงแปดนะนะครับ stat ร้อยสามและเราไปเลยไง ไปกันอย่างรวดเร็วครับผม ตอนนี้ไฟใหญ่ไหมไฟใหญ่ครับผมเป็น ซี ซี ครับผมเป็นอุรุกวัย โอ้โหนึกว่าจะออก เอส ที ครับผม อือหือเป็นมามู มูเซล่าครับผม โอ้โหนึกว่าจะออก เอส ที อือหือ เอส ที หรือ ซี เอฟ นี่แหละ แม่งเอ้ย เสียดายครับผมเสียดายเสียดายเสียดาย โอ้โหออกมาเป็นแค่ โกครับผม อืมถ้าได้ฟอร์รันมานะเอ้ยถ้าได้ฟอร์รันมาโอ้โหสุดตีนเลย นะครับอ่ะใบสุดท้ายครับผมสำหรับแพ็ค สองพัน นะครับ ไป ขอตัวบวกแปดเชลซีให้น้องชายผมได้ไหม มาครับผมเป็น medalist ครับผมสเปน ซี บี โอ้โห ใครวะ ปูโยเหรอโอ้เอริกาโอ้สี่ล้านล้าน โอ้ยแต่บาร์เซโลนานะไอ้ชิบมันยังตามมาหลอกหลอนจากรหัสน้องกูอีกเนี่ย กูกูกูมันหลิดที่กูนี่ไม่ใช่รหัสกูนะเนี่ยบาร์ซ่ายังตามมาหลอกหลอนกูอยู่อีก แต่สี่ล้านล้านครับผมเอริกกาเซียครับผม ฟูบาร์เซโลนานะครับ โอ้ยมันมาแล้วครับผมแพ็ค สองพัน นะครับสี่ล้านล้านครับผม อือหือไปครับผมไม่ออก ไอ ดี พี่บอสโอ้กูจะรั่วนะออก ไอ ดี พี่บอสนี่มาแพ็ค หกพัน ต่อแล้วเออแพ็ค สี่พัน นะแพ็ค หกพัน แพ็ค สี่พัน ต่อเลยครับผมจะมีการ์ดทั้งหมดสามใบนะครับเรารับมาเลย เริ่มจากการ์ดขี้เกียจขี้เกียจกันเลยครับผม ห้าถึงแปด นะ stat หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับผม ไปเลยขอไฟใหญ่ๆเบิ่มๆเลยไฟใหญ่มาหมดแล้วเมื่อกี้เนี่ยมึงอยากอายแพ็ค สองพัน นะเว้ย มึงอยากอายแพ็ค สองพัน นะโอ้โห แล้วบวกห้าเมาดินี่อือหือ ที่เข้าสูตรปะเนี่ยเข้าสูตรป่ะห้าถึงแปดได้ห้าและต่อไปหกถึงไอ้หกถึงแปดกูได้หกป่ะ กูถามจริง กูจะได้หกถึงแปดไหมเนี่ยเอ้ยกูจะได้บวกหกไหมเนี่ย โอ้โหได้มอนินี่บวกห้าครับผมเมื่อกี้ โอ้โหจะรั่ว อ่ะมาครับผมหกถึงแปดครับผมขอได้ไหม น้องชายผมอยากได้เชฟเชนโก้ ยู ที บวกแปดครับผม หรือเอโต้เจดี้แมนบวกแปด ให้น้องชายผมได้ไหมไปเลย เออกดไม่ปิดเอ้ยกดไม่ติดไปเลย ยี่สิบสี่ อี พี ยี่สิบสี่ อี พี ครับผมไฟใหญ่ไฟใหญ่ เป็นตรงไหนเจ็บ โอ้โหมึงออกญี่ปุ่น แปดไหม โอ้ มึงไม่แปดด้วยมึงหก กูท่อ อือมึงไม่ต้องมาชี้หน้าเลยแบ็คให้อือแม่ง อ่ะใบสุดท้ายครับผมการันตีบวกแปดนะ น้องออโต้บอกว่าเมาส์หายหน่อยได้ไหมซึ่งเมื่อกี้อ่านแชทไม่ทันนะครับผม แต่รอบนี้เมาส์หายให้ละกันนะน้องชายพี่นะครับ เชลซีบวกแปดเชฟเชนโก้หรือเอโต้นะครับให้น้องชายผมหรือเอาร่ำรวยโรนลโด อาร์ เก้า เมดัลลิสบวกแปดไปเลยนะครับไป มันต้องมาแล้ว ซี ซี ครับผมอังกฤษ ซี เอ็ม แลมพาร์ดปะเนี่ย แลมพาร์ด ไอ้เหี้ย น้องชายผมน้องชายผมมีแล้ว ไอ้น้องน้องผมมีแล้ว เชลซีจริงแต่น้องผมมีแล้ว โอ้โห นะครับสามล้านล้านครับผม โอ้โหเสียดายเสียดาย อือหือ นี่ไงโอเคเรารับเงินก่อนนะครับผมเดี๋ยวรับเงินก่อนนะ เงินที่เราได้มานะครับผมก็ประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านล้านนะครับผม เจ็ดจุดห้า ล้านล้านกับนักเตะที่เราได้มาครับผม เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ สิบห้า สิบห้า ล้านล้านนะครับผม หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะไอตัวขี้เกียจขี้เกียจนี่ผมไม่นับละกันนะครับผม หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะครับผม ถือว่าโอเคเลยครับสำหรับ รอบนี้นะแก้ตัวถือว่าโอเคครับผมแต่ว่ามันไม่แบบมันมันมันไม่แตะหลักหมื่น เอ็ม เลยไง น้องบอกไม่โอเค <laughs> เอ้ยน้องไม่โอเค การีน่า น้องกูไม่โอเค รอบหน้าขอให้น้องดีๆด้วยนะครับให้กูด้วยเหอะนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ